แผ่นดินนี้โชคดีที่มีพ่อ ผู้ไม่ท้อภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยรักทำด้วยใจ ไม่ถอยไม่เคยปล่อยวาง คืนมืดมน เหน็บหนาวพ่อคือดวงดาวที่ส่องทางคือทุกอย่าง คือแสงสว่างกลางใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับ เดินหน้าประเทศไทยในวันนี้เราติดตามการพัฒนาความมั่นคงทางทะเลของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อเรือขึ้นมาใช้เองแบบพึ่งพาตนเองได้ครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าราชนาวีไทยได้รับแรงบันดาลใจครั้งสำคัญในการต่อเรือขึ้นมาใช้เอง จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ท่านทรงมีพระราชประสงค์ให้กองทัพเรือนั้นต่อเรือขึ้นมาใช้เองเพื่อความมั่นคงของชาติในปี สองพันห้าร้อยสาม วันนี้เราติดตามปฐมบทครั้งสำคัญนี้พร้อมกันจากรายงานพิเศษครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระทัยเกี่ยวกับเรือตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ ทรงพระสำราญขณะประทับบนเรือหลวงแม่กลอง ทรงต่อแบบเรือจำลองเรือหลวงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเรือลำที่พระองค์ทรงเคยประทับเมื่อครั้งเสด็จนิวัตประเทศ ทรงต่อเรือใบเพื่อส่งแล่นใบข้ามอ่าวไทยจากวังไกลกังวลมายังอ่าวนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี และส่งแล่นใบแข่งขันในกีฬาแหลมทอง ส่งได้รับชัยชนะในการแข่งขัน เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการการต่อเรือยนต์รักษาฝั่งของกองทัพเรือเยอรมันณอู่ต่อเรือลือเซนวาฟในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เรือรบขนาดใหญ่มีราคาแพงและมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานสูงกองทัพเรือจึงควรใช้เรือที่มีขนาดเหมาะสมและสร้างได้เอง ซึ่งเมื่อสร้างเรือตรวจการใกล้ฝั่งชุดต่อ เก้าหนึ่ง ได้แล้วควรขยายแบบเรือให้ใหญ่ขึ้นและสร้างเพิ่มเติม พระราชดำรัสพระราชทานแก่ข้าราชการกองทัพเรือณวังไกลกังวลเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คือก้าวต่อไปที่ทำให้ประเทศไทยพึ่งพาตนเองในการจัดหายุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทะเลของไทย กองทัพเรือต่อเรือตรวจการใกล้ฝั่งชุดต่อ เก้าหนึ่ง จนครบ เก้า ลำ และยังใช้ในราชการอยู่จนถึงปัจจุบัน
คุณผู้ชมครับนั้นนับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อประสบกนิกรชาวไทยและราชนาวีไทยนะครับเราร่วมพูดคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับวันนี้ได้รับเกียรติครับร่วมพูดคุยกันกับนาวาเอกวิทยาพันโพคาผู้อำนวยการกองออกแบบต่อเรือกรมแผนการช่างกรมอู่ทหารเรือนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผอ.ครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม ศักยภาพและองค์ความรู้ของกองทัพเรือในการต่อเรือนั้นเป็นอย่างไรครับ
ครับเเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นะครับองค์ความรู้ทางด้านการต่อเรือของกองทัพเรือเนี่ยก็ยังมีไม่มากนักนะครับ เนื่องจากว่าคนที่ไปเรียนรู้ทางด้านการต่อเรือเนี่ยก็มีจำนวนไม่มาก
ครับ
นะครับก็ พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นะครับหลังจากที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงมีพระราชดำริ การพึ่งพาตัวเอง ให้กองทัพเรือออกแบบและต่อเรือขึ้นมาใช้ในราชการเองเนี่ยกองทัพเรือจึงได้ เริ่มต้นการต่อเรือต่อหรือเรือตรวจการใกล้ฝั่งเนี่ยครับเรือต่อเก้าหนึ่งขึ้นไว้ใช้เองนะครับเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นะครับแล้วก็ พัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเราก็มีเรือตรวจการในชุดนี้ จำนวนเก้าลำคือเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งถึงเรือต่อเก้าเก้าสิบเก้า
ครับเรือต่อเก้าหนึ่งถึงเรือต่อเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับศักยภาพเป็นอย่างไรครับสมรรถนะของมันเป็นยังไงบ้าง
สมรรถนะของเรือต่อ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับ มีขีดความสามารถในการลาดตระเวน รักษาฝั่งนะครับ ในภาวะทะเลถึง Sea Stage สาม นะครับสามารถที่จะ ช่วยเหลือ และคุ้มครอง ประชาชนที่รับอุบัติอุบัติภัยทางทะเล แล้วก็ ปราบปรามการกระทำความผิดทางทะเลด้วย
ครับ
นะครับ
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ไหมครับ
ยังใช้อยู่ครับยังใช้อยู่ครับกองทัพเรือเราดูแลรักษาเรือ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับเป็นตามระยะเวลานะครับ
ครับหลังจากเรือต่อเก้าหนึ่งถึงเรือต่อเก้าสิบเก้าแล้วพัฒนาต่อไปอย่างไรครับ
ครับหลังจากเรือต่อเก้าสิบเก้านะครับเมื่อประมาณปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ กองทัพเรือก็ยังคงได้น้อมนำในแนวพระดำรินะครับการพึ่งพาตัวเองของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาทำการพัฒนาและออกแบบเรือตรวจการใกล้ฝั่งชุดเรือต่อเก้าเก้าหนึ่ง นะครับซึ่งในนั้นเป็นวาระของ การเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่เก้า แปดสิบพรรษา ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งอันนี้เราก็เป็นการขยาย ขนาดขึ้นมานะครับแล้วก็พัฒนาขีดความสามารถ นะครับให้เป็นไปตามความต้องการของ ทางด้านยุทธการนะครับความต้องการของผู้ใช้งานพัฒนาอุปกรณ์ ต่างๆที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับก็คือใหญ่ขึ้นแล้วก็ทันสมัยมากเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับจากนั้นการพัฒนาเป็นยังไงต่อครับ
การพัฒนา ลำนี้มีอยู่สามลำนะครับ
ครับ
เป็นเรือต่อเก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสามหลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเป็นชุดเรือต่อเก้าเก้าสี่ นะครับในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีพระ ชนมายุแปดสิบสี่พรรษาครับก็สร้างอีกสามลำก็เป็นการพัฒนาต่อจากเรือต่อชุดเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งนะครับก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อความสะดวกของผู้ปฏิบัติงานในทะเล
ครับ
ครับ
จากปี สองพันห้าร้อยสิบ จนมาถึงทุกวันนี้สรุปแล้วเนี่ยนะครับทางกองทัพเรือเองได้ต่อเรือขึ้นมาเองกี่ลำครับ
ครับสำหรับกองทัพเรือนะครับดำเนินการต่อเรือมาทั้งสิ้น สิบเก้าลำ
สิบเก้าลำด้วยกัน
นะครับและปัจจุบันก็ยังต่ออยู่ในขณะนี้อีกหนึ่งลำนะครับถ้านับรวมถึงปัจจุบันนี้ด้วยก็จะเป็นยี่สิบลำ
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มจาก เรือต่อเก้าหนึ่งตามพระดำริ ของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับไล่มาจนถึงเรือต่อเก้าสิบเก้าจำนวนเก้าลำ เรือต่อชุดเรือต่อเก้าเก้าหนึ่ง อีกสามลำ ชุดเรือต่อเก้าเก้าสี่อีกสามลำนอกจากนั้นเรายังได้ฝึกฝนและพัฒนาในการ ในด้านการต่อเรือนะครับอาจจะไม่ได้ออกแบบเองนะครับก็จะมีการต่อเรือชุดเรือตรวจการปราบเรือดำน้ำจำนวนหนึ่งลำ เรือตรวจการ ตรวจการปืน อีกหนึ่งลำอันนี้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นเป็นความยาวประมาณหกสิบเมตรระวังคำน้ำประมาณหกร้อย
ครับ
หกร้อยตัน
อืม
นะครับ
ครับใน สิบเก้า ลำนี้ทราบว่ากองทัพเรือได้พัฒนาสู่การต่อเรือหลวงกระบี่ด้วยนะครับเรามาติดตามชมพร้อมกันจากรายงานครับ
ความเป็นจริงแล้วเปลือกเรือมันเข้าที่หลังอะ
เรือตรวจการไกลฝั่งเรือหลวงกระบี่เป็นเรือในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางกระดูกงูเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การจัดสร้างเรือหลวงกระบี่เป็นการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือซึ่งการประกอบตัวเรือและการต่อบล็อกเรือตลอดจนวัสดุอุปกรณ์และระบบต่างๆของเรือได้ดำเนินการโดยบุคลากรของกองทัพเรือที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องถือว่ากองทัพเรือได้ใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถของกำลังพลในการดำเนินการติดตั้งทดสอบได้อย่างเต็มความภาคภูมิแม้จะใช้แบบเรือของต่างประเทศแต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเรือขนาดใหญ่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเองตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา เรือหลวงกระบี่เป็นเรือรบประเภทเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นริเวอร์หมายเลขเรือ ห้าห้าหนึ่ง ขึ้นระวางประจำการอยู่ในสังกัดหมวดเรือที่หนึ่งกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการฐานทัพเรือสัตหีบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเรือตรวจการระยะไกลที่มีสมรรถนะสูงในการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศการช่วยเหลือประชาชนการป้องกันและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยและทะเลอันดามันตลอดจนการรักษากฎหมายในทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้กองทัพเรือยังได้จัดสร้างเรือหลวงแหลมสิงห์ซึ่งเป็นเรือตรวจการปืนลำใหม่เพื่อทดแทนเรือตรวจการระยะปานกลางตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้ทยอยปลดประจำการและใช้ปฏิบัติงานร่วมกับเรืออากาศนาวีหน่วยกำลังต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหน่วยกำลังนาวิกโยธินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือในภาวะปกติโดยมีขีดความสามารถปฏิบัติการรบสองมิติทั้งการปฏิบัติการสงครามผิวน้ำและการต่อสู้ภัยคุกคามทางอากาศโดยกองทัพเรือได้จัดซื้อแบบแปลนรายละเอียดและพัสดุสำหรับการสร้างเรือจากบริษัทมาซันจำกัดในลักษณะแพ็กเกจเดียลและมอบหมายให้กรมอู่ทหารเรือดำเนินการต่อเรือโดยใช้ฝีมือของกำลังพลกองทัพเรือเป็นการดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและการพึ่งพาตนเองและเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกรมอู่ทหารเรือในการต่อเรือตรวจการปืนโดยมีพิธีรับมอบเรือหลวงแหลมสิงห์ที่มีหมายเลขเรือ ห้าหกหนึ่ง ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าประจำการที่กองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ยี่สิบ ลำที่เราต่อขึ้นมาได้เองนะครับ ส่งผลประโยชน์อะไรต่อประเทศชาติของเราบ้าง กับการต่อเรือแบบพึ่งพาตนเองได้นะครับ
ครับผลประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เราต่อเรือชุดต่อ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับในช่วงกลางๆของการต่อเรือเนี่ยนะครับ ช่างนะครับวิศวกรนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถต่อเรือได้เร็วขึ้น การใช้วัสดุเนี่ยนะครับสามารถใช้กันได้อย่างประหยัดได้ด้วยนะครับแล้วก็มีวัสดุเหลือที่จะสร้างลำต่อไปนั่นหมายความว่าทุกคนเริ่มรู้วิธีการต่อเรือรู้เทคนิค นะครับมีความกล้ามากขึ้นนะครับแล้วรู้เทคนิคต่างๆที่ใช้ในการต่อเรือนะครับ
ครับก็คือเป็นการสร้างคนและองค์ความรู้
ใช่ครับ
ของกองทัพเรือด้วยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดใครติดตามข่าวสารเรื่องของความมั่นคงนะครับคงจะคุ้นภาพของการซ้อมรบร่วมหรือว่าการช่วยเหลือกันต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่เรือของไทยเนี่ยนะครับไป ออกสู่น่านน้ำในทะเลกับเรือของนานาชาติของเราสู้เขาได้ไหมครับ
เรือของเรานี่ได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลนะครับเพราะว่าการต่อเรือเนี่ยเราจะมีมาตรฐานสากลในการ กำกับดูแลอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งเขาสถาบันเขาจะเป็นสถาบันจัดชั้นเรือนะครับที่มีชื่อเสียงของของโลกเนี่ยนะครับมีอยู่หลายสถาบัน
ครับ
นะครับเรือของกองทัพเรือที่เราต่อเนี่ยเราก็จะ ปฏิบัติตามกฎข้อกำหนดของสมาคมจัดชั้นเรือนั้น
ครับ
ครับ
ก็คือเรือของเรานี้ภาคภูมิใจไม่อายชาติไหนแน่นอน
ครับ ครับ
ครับผมแล้วเรือแต่ละลำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าถ้าเป็นการจัดซื้อมานี่ราคาก็จะสูงมาก
ใช่ครับราคาสูงมากครับถ้าเกิดเราเราเราต่อเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราประเมินค่าไม่ได้นะครับคือในเรื่องของ โน้ตฮาวหรือองค์ความรู้นะครับของไม่ว่าเป็นของวิศวกรหรือของช่างนะครับ
ครับ
เมื่อเขาต่อเรือมากๆขึ้นเนี่ย เขาจะได้ประสบการณ์นั้นขึ้นมาประสบการณ์นี้หาซื้อไม่ได้องค์ความรู้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ มันประเมินค่าไม่ได้นะครับ ทุกคนก็จะมี ประสบการณ์แล้วก็ ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะไป
ครับ
สร้าง เรือในขนาดที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตครับ
แล้วงบประมาณก็ไม่ไหลออกนอกประเทศด้วย
ถูกต้องครับก็เป็นการ ว่าจ้างอู่ต่อเรือในประเทศอันนี้ก็เป็นการพึ่งพาตัวเอง อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดกองทัพเรือสามารถที่จะมีอู่ต่อเรือในประเทศซึ่งเป็นของคนไทยสามารถต่อเรือรบไว้ใช้ในราชการได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งปัจจุบันกองทัพเรือเราก็ปฏิบัตินั้นอยู่นะครับให้เกิดการพึ่งพาตัวเองภายในประเทศ
ในแต่ละครั้งที่จะมีการต่อเรือลำหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับจะมีแนวทางหรือปัจจัยอะไรในการพิจารณาบ้างครับ
ครับสำหรับการต่อเรือ ที่จะต่อเรือประเภทใดๆขึ้นมานะครับ หนึ่งคือเราจะต้อง ให้เรือนั้นเนี่ย มีความสอดคล้องกับ ความต้องการ นะครับถ้าทางทหารเราเรียกว่าความต้องการของฝ่ายเสนาธิการ staff requirement นะครับ นะครับซึ่งจะต้องสอดคล้องกับ การประเมินยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือในอีกสิบปีข้างหน้า
ครับ
นะครับเพราะว่ากองทัพเรือเราจะมองภาพในอีกสิบปีข้างหน้าว่าเราจะเกิดความขัดแย้งไหมกับประเทศเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านนะครับเราจะดูสถานการณ์ในภูมิภาคเราจะดูสถานการณ์โลกนะครับแล้วเราก็หันมาดูตัวเราเองแล้วก็เราไปดูเพื่อนบ้านว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมีกำลังรบอะไรบ้างนะครับเราก็จะจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับว่าเราขัดแย้งกับประเทศ ใดประเทศหนึ่งนะครับเราเปรียบเทียบกำลังรบนะครับทั้งบกเรืออากาศ นะครับร่วมกันถ้าเราเห็นว่า เรามีข้อด้อยอะไรเราจำเป็นต้องเสริมสร้างนะครับเราก็ จะทำการออกแบบแล้วก็ต่อเรือในประเภทนั้นๆเสริมสร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้สามารถที่จะ ป้องกันในกรณีขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านได้ครับ
ครับก็จะเป็นการวางแผนทุกๆสิบปี
สิบปีล่วงหน้าครับ
ครับซึ่งณขณะนี้อยู่ในแผนของปีเท่าไหร่ครับ
ครับ ปีหกหนึ่งถึงปีเจ็ดสิบแล้วครับ
ครับผม
ครับ
ซึ่งก็ต้องมีความต้องการในการที่จะได้เรือเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าเรือลำหนึ่งก็สร้างใช้เวลาอย่างน้อยก็สามปีหรือสี่ปีขึ้นไปสุดแล้วแต่จะเป็นขนาด เท่าไหร่นะครับ
ครับ ช่วงนี้อยากให้ท่านผอ.ได้เล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เกี่ยวข้องกับพิธีสำคัญในการต่อเรือหน่อยครับ
ครับ สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะครับนะครับที่ มีพระมหากรุณาธิคุณกับ การต่อเรือและ และเสด็จมาเป็นองค์ประธานนะครับมีอยู่สองพิธี
ครับ
คือพิธีวางกระดูกงูเรือ และก็พิธีปล่อยเรือลงน้ำ นะครับสำหรับพิธีวางกระดูกงูเรือเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับทรงมาประกอบพิธี วางกระดูกงูเรือต่อเก้าหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นลำแรกเลยที่กองทัพเรือได้ออกแบบและสร้างขึ้นนะครับ ท่านก็ยังเสด็จมาประกอบพิธี เป็นองค์ประธานนะครับในในการวางกระดูกงูเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นเรือตรวจการใกล้ฝั่งเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาของพระองค์ท่านนะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในพิธีต่างๆด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ในการประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำนะครับปกติเราจะใช้ สุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์นะครับซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านเสด็จทั้งสามพระองค์เลยนะครับคือในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับเสด็จทั้งสามพระองค์แต่ว่าบุคคลที่เป็นสุภาพสตรีที่ประกอบพิธีในการใช้ขวานทองในการสับเชือกให้ขาดเพื่อที่จะปลดปล่อยเรือลงน้ำเนี่ยคือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ครับ
ครับ
นั่นก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการพึ่งพาตนเองครับท่านมองว่าองค์กรต่างๆของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือว่าภาคครัวเรือนเองเราน้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องของการพึ่งพาตนเองมาใช้อย่างไรได้บ้างครับ
ผมมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่า หน่วยงานของท่านเนี่ยมีบุคลากรนะครับมีทรัพยากรนะครับที่สามารถที่จะ ดำเนินงานได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับการพึ่งพาตัวเองนะครับแบบใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมิได้หมายความถึง การที่จะไม่ซื้อหรือไม่จัดหาใดๆเลยนะครับแต่เป็นเพียงการจัดซื้อจัดหา เท่าที่จำเป็นอย่างเพียงพอและสมเหตุสมผลนะครับโดยใช้บุคลากรและทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยแหละครับ พัฒนาประยุกต์ หรืออาจจะทำการวิจัยนะครับเพื่อที่จะเอาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยนะครับ มาทำงานทดแทนกันนะครับให้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งกองทัพเรือเองเนี่ย เราก็ปฏิบัติเช่นนี้อยู่นะครับเราน้อมนำ พระราชดำริ นะครับการพึ่งพาตัวเองอย่างเช่นที่เห็นก็คือเราสามารถสร้างหรือออกแบบต่อ ออกแบบและต่อเรือรบนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ ได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพครับ
ครับชัดเจนนะครับว่าราชนาวีไทยนั้นได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแสงส่องถึงความสำเร็จและการพึ่งพาตนเองได้ในวันนี้นั่นเองวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.มากครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้นะครับผมลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ